เนี่ย นาฬิกาหรูๆแบบเนี้ย นี่เธอคงได้จากลูกชายฉันไปเยอะน่ะสิท่า
นาฬิกานี้เฟิร์นซื้อเองค่ะคุณน้า
ซื้อเอง น้ำหน้าอย่างเธอเหรอจะมีปัญญาซื้อนาฬิกาหรูๆแบบเนี้ย ฮะ เช็ค แม่บอกกี่ครั้งแล้ว ว่าจะคบใครอ่ะ ก็เลือกให้มันดีๆหน่อย ผู้หญิงสมัยเนี้ยมองกันแค่ภายนอกอ่ะ ดูแต่งตัวดีๆแบบเนี้ย เงินที่หามาได้อ่ะ ก็ไม่น่าจะเป็นเงินที่บริสุทธิ์นะ เขาเรียกว่าเงินสกปรกไงล่ะ หาผู้หญิงอ่ะก็ต้องหาให้มันดีๆหน่อยนะลูก เออนี่ลูกจำหนูแอนน่ะลูกสาวของป้าข้างบ้านเราได้ไหมเนี่ยคนนี้สิทั้งนิสัยดีเรียบร้อยน่ารัก แถมยังทำงานบริษัทใหญ่โตด้วยนะลูกได้ข่าวอ่ะได้เงินเดือนเป็นแสนเลยนะ <laughs> ไม่เหมือนกับใครบางคน
แม่
แถวเนี้ย
พูดเกินไปหรือเปล่าครับ
เช็คแม่เมื่ออะไรกัน เอาอย่างนี้ เดี๋ยวแม่จะโทรหาหนูแอนเองแม่มีเบอร์ แล้วเลยนะ ฮัลโหล หนูแอนเหรอจ๊ะป้าลีเอง หนูว่างไหมวันเนี้ยป้าจะชวนมากินข้าวด้วยกันป้าอยากจะแนะนำให้รู้จักกับลูกชายสุดที่รักของป้าน่ะ <laughs> ว่างว่างเหรอเออโอเคดีเลยดีเลยถ้าอย่างนั้นน่ะเดี๋ยวป้าแชร์สถานที่ให้เลยนะรีบๆมานะหนูแอน โอเคเจอกันค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคน
แหมมาเร็วทันใจจริงๆเลยนะ เมื่อวานนั่งอึ้งอะไรขยับไปสิที่ตรงเนี้ยของหนูแอนเขา เร็วๆ นั่งก่อนสิลูก
ขอบคุณค่ะ
เออ คนนี้ใครเหรอคะคุณป้า
อ๋อ หลานสาวอ่ะญาติห่างๆแต่จริงๆก็ห่างมากๆเลยนะ
อ๋อค่ะ
ฮัลโหล มารับฉันได้เลยนะ
เสียมารยาทบนโต๊ะอาหารยังโทรศัพท์อีกรีบวางหูแล้วก็ไปรินน้ำมาให้ฉันซะ
ค่ะ
นี่เธอตั้งใจใช่ไหมเนี่ยฮะ ไม่สวยแล้วยังซุ่มซ่ามอีกรีบไปเช็คบิล แล้วกลับไปได้แล้วฉันไม่อยากเห็นหน้าเธอ
ขอโทษนะครับ
เออ
คุณแอน
คุณซันสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ผู้จัดการมาทำอะไรที่นี่คะเนี่ย
คืองี้ครับ คือผมเนี่ยมาจ่ายค่าอาหารให้คุณเฟิร์นเขานะครับ
จ่ายค่าอาหารให้คุณเฟิร์น คุณซันนั่งก่อนก็ได้ค่ะ
ไม่เป็นไรครับ boss ครับ ผมขอโทษด้วยนะครับที่ผมมาสายนะครับ
ไม่เป็นไรค่ะ
boss เหรอคะ งั้นแสดงว่า คุณเฟิร์นคือประธานบริษัทที่แอนทำงานอยู่เหรอคะ โอ๊ยคุณเฟิร์นรู้ไหมคะว่าคุณเฟิร์นเนี่ยเป็นไอดอลของแอนเลยค่ะทั้งสวยทั้งเก่ง <laughs> คุณป้าคะ คุณป้าเป็นญาติกับคุณเฟิร์นจริงๆเหรอคะเนี่ย
อุ้ยไม่ใช่ไม่ใช่คุณเฟิร์นเนี่ยเขาเป็นแฟนกับเช็ครักกันมากเลย เมื่อกี้ป้าแค่หยอกๆนะคุณเฟิร์นอย่าถือสาป้าเลยนะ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 
หรอคะ จริงๆแล้วเราก็ไม่ได้สนิทกันขนาดนั้นนะคะ แล้วเฟิร์นกับเช็คเราก็รู้จักกันยังไม่ถึงอาทิตย์เลย แต่ที่เฟิร์นชวนมาทานข้าวเนี่ย เพราะเฟิร์นอยากรู้นิสัยจริงๆต่างหากล่ะค่ะคุณน้า คุณซันคะเฟิร์นว่าเช็คบิลได้เลยค่ะ
ครับ ได้ครับเดี๋ยวผมจัดการให้นะครับ
ไม่ต้องไม่ต้องเดี๋ยวมื้อเนี่ย น้าเลี้ยงเองแล้วกันเนาะ
งั้นก็ดีเลยค่ะ เพราะว่าเฟิร์นเนี่ยมัวแต่นั่งฟังคุณน้ายังไม่ได้ทานอะไรเลย ยังไงเฟิร์นฝากคุณซันไปสั่งอาหารให้เฟิร์นหน่อยนะคะ
ได้ครับคุณเฟิร์น ว่าแต่ ให้สั่งเต็มที่เลยไหมครับ
เต็มที่เลยค่ะ เพราะว่ายังไงคุณน้าก็เลี้ยงอยู่แล้วค่ะ
เต็มที่เลยนะนะเต็มที่
คุณอาเลี้ยงใช่ไหมครับถ้างั้นเดี๋ยวผมสั่งเต็มที่เลยนะครับ รอแป๊บนึงนะครับ
เออคุณน้าคะเฟิร์นถามอะไรหน่อยนะคะว่าเฟิร์นเนี่ยไม่คู่ควรกับเช็คใช่ไหมคะ
อุ้ยคู่ควรสิคะ
แล้วเงินที่เฟิร์นหามาได้เนี่ยมันไม่ใสสะอาดใช่ไหมคะคุณน้า
อุ้ยใสสะอาดมากใสสะอาดค่ะ
งั้นคำถามสุดท้ายนะคะเฟิร์นกับเช็คไม่เหมาะสมกันเลยใช่ไหมคะ
อุ้ยเหมาะสมกันมากเป็นคู่ที่เหมาะสมกันมากที่สุดในโลกเลยจ้า
คุณน้านี่แสดงเก่งมากเลยนะคะ เออเฟิร์นได้ข่าวว่าเช็คไม่มีงานทำใช่ไหมคะพอดีว่าที่บริษัทเฟิร์นอะมีตำแหน่งว่างอยู่สนใจไหมคะ
สนใจสนใจ
แต่ว่าเป็นตำแหน่งคนขัดส้วมนะคะ
ฮะ ท่วมเลยเหรอคะ
คุณเฟิร์นครับ ผมสั่งเรียบร้อยแล้วนะครับ สั่งเต็มที่เลยครับ ถ้างั้นเดี๋ยวขออนุญาตนั่งด้วยนะครับ
ได้ค่ะ
อืม เออคุณซันคะ
ครับ
เหลืออีกกี่อย่างคะ
อ๋อ ยังเหรอครับ ยังเหลืออีกเยอะเลยครับก็คุณน้าบอกเองไม่ใช่เหรอครับว่าให้สั่งเต็มที่เลย คุณเฟิร์นครับ เดี๋ยวผมว่าเรากลับกันดีกว่านะครับเพราะว่าคุณเฟิร์นเนี่ยมีประชุมต่อ
ได้ค่ะ งั้นเฟิร์นขอตัวก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณนะครับ
ค่ะ
ที่เลี้ยงอาหาร ไปก่อนนะครับ
เออ
อาหารมาแล้วครับนี่ครับผม
เหลืออีกกี่อย่างเนี่ย
อ๋อเหลืออีกตั้ง60อย่างครับ
อะ อะไรนะ
น้องครับ
ครับพี่
เดี๋ยวพี่สั่งอาหารหน่อยครับ
อ๋อได้ครับ
ผมครับ
โอเค
น้องเปิดพี่หน่อยแป๊บหนึ่ง
อ๋อครับผมได้ครับ
โอเคไหมพี่คิดได้แล้ว เอางี้แล้วกันน้องขอเป็นยำแซลมอนนะแซ่บเลย5 จาน ยำมะม่วงอีก5
ได้ครับ
จานแล้วก็
60อย่าง
เออ
ยกเลิ
ใช่ครับ
กได้ไหม
อ๋อผมว่าคงจะไม่ได้หรอกครับ งั้นเดี๋ยวผมไปยกมาเลยนะครับ
โอ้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 ยตา เจ๊
แม่
แม่จะเป็นลม
แม่ แม่ใจเย็นๆก่อนครับ ดมยาดมก่อนครับแม่
ไหวไหมคะคุณป้า แต่ว่าอันนี้อร่อยมากเลยนะคะ
โอ้
ไก่ทอดก็น่ากินมากเลยนะคะ
โอ้ยกระโถน
อะไรของแกเสียงดังเดี๋ยวเขาก็รู้หรอก
นี่แกดูนางเด็กใหม่คนนั้นดิทำตัวเกินหน้าเกินตาไงก็ไม่รู้อะ
เออใช่ นางแชมเปญแกดูดิแค่ลูกค้าชมนิดชมหน่อยทำเป็นได้หน้าหน้าหมั่นไส้ชะมัดเลยอะ
นี่แก และอีนี่นะไร้มารยาทเดินผ่านพวกเราเนี่ยไม่เคยจะก้มหัวให้เลยอ่ะ
เออก็จริง
เจอแน่ ไป
ไปไหนล่ะ
มาดีที
นี่ค่ะกระเป๋าของคุณลูกค้าค่ะลืมไว้ในห้อง
จริงๆด้วยขอบคุณมากๆเลยนะครับถ้าไม่ได้คุณนี่แย่แน่เลยเนี่ยของสำคัญทั้งนั้นเลย
ไม่เป็นไรค่ะเป็นหน้าที่ของดิฉันค่ะ ยังไงก็ต้องขอบคุณคุณลูกค้าด้วยนะคะที่มาใช้บริการของโรงแรมของเราอะค่ะ
ยินดีอย่างมากเลยครับโรงแรมที่เนี่ยดีมากเลยครับห้องพักก็สะอาดอาหารก็อร่อยรับรองว่าวันหน้าผมกลับมาใช้บริการแน่นอนเลยครับ
ยินดีมากๆค่ะยังไงก็ยินดีต้อนรับนะคะ
ครับ
ค่ะ
ขอบคุณนะครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้โห คุณเปิ้ลครับ ขยันจังเลยนะครับจริงๆแล้วเนี่ยให้แม่บ้านมาเก็บก็ได้นะครับ
แหมคุณซัน อะไรที่ฉันช่วยได้อะค่ะฉันก็อยากจะช่วยนะคะเพราะว่ายังไงซะโรงแรมเนี้ยก็เป็นหน้าเป็นตาของพวกเราทุกคนนะคะ ฉันก็อยากจะทำอะไรที่มันดีที่สุดให้กับลูกค้าและอีกอย่างหนึ่งนะคะลูกค้าที่เขามาพักโรงแรมของเราเนี่ยเขาก็จะได้มาพักอย่างสบายใจไงคะ
โอ้โหคุณเปิ้ลครับ พูดสกินใจเลยนะครับ
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวฉันขอตัวเอาจานไปเก็บก่อนนะคะ
เชิญครับ
ค่ะ
แชมเปญแกดูนั่นสิ มันทำเป็นสนิทกับหัวหน้าด้วยอ่ะหน้าหมั่นไส้ชะมัดเลยอ่ะ
จริงด้วยแก ทำตัวข้ามหน้าข้ามตายังไม่พอยังทำตัวสนิทกับคุณซันอีก อย่างเนี้ยฉันต้องสั่งสอนมันหน่อยแล้วแหละ
สั่งสอนอะไร
สั่งสอนนะครับคุณแชมป์ คุณสองคนไม่มีอะไรทำกันหรือไงฮะ
อ๋อจัดดอกไม้อยู่ค่ะ
คุณซันคะอย่าเรียกว่าแชมป์สิคะเรียกหนูว่าแชมเปญนะคุณซันอยากทานแชมเปญไหมคะ
เดี๋ยวไม่เป็นไรครับ อะไรนะ แชมเปญ โอเค นี่ แชมเปญนะ มีอะไรทำก็ไปทำซะโอเคไหมแล้วอะไรติดหัวเนี่ย
กิฟค่ะ
clip นี่สีชมพูใช่ไหมตอนแรกนึกว่าเต่าทอง ไปก่อนนะ
นี่ยายป๋อ ถ้าฉันได้กินคุณซันเนี่ยฉันจะไม่ใช่ชื่อแชมเปญนะฉันจะชื่อ แชมเปี้ยน รวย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 
มันหน้ามันโหนกนะแกเนี่ย ดูหนังหน้าด้วย
นี่ตอบทำงาน คุณน้องคะ
มีอะไรหรือเปล่าคะพี่แชมเปญ
พี่ได้ข่าวมาว่าคุณน้องนี่ไม่ค่อยเคารพผู้ใหญ่หรอ อ๋อ และที่น้องไปทำตัวสนิทคุณซันเนี่ยพี่ว่ามันไม่ work หรอกนะ พี่จะแนะนำอะไรให้น้องอ่ะ กลับไปนั่งตรงล็อบบี้เหมือนเดิม แล้วถ้าน้องอยากอยู่ที่เนี่ยอย่าทำอะไรข้ามหน้าข้ามตาเข้าใจไหมคะ
อ้าวคุณเปิ้ล คุณเปิ้ลอยู่นี่นี่เอง คุณ แชมเปญ มีเรื่องอะไรกันฮะทำไมหน้าตาดูซีเรียสกันเชียว
อ๋อแชมเปญก็แค่จะแนะนำงานให้แค่นั้นแหละค่ะ
โอ้โหคุณนี่นะแนะนำงาน เหลือจะเชื่อเลย คุณเปิ้ลครับ คืองี้ครับคือท่านประธานเพิ่งกลับจากต่างประเทศนะครับแล้วก็อยากพบคุณเปิ้ลนะครับ
เอ้าเหรอคะ
ครับ
ถ้างั้นเดี๋ยวฉันขอตัวก่อนนะคะ
เชิญครับ
คุณซันคะ ไม่ทราบว่า คุณซันจะทานแชมเปญเมื่อไหร่ดีคะ
ปล่อย นี่คุณอยากโดนไล่ออกหรือไงฮะ คุณเอาเวลาที่คุณเนี่ย มาอ่อยผมเนี่ย ไปตั้งใจทำงานดีกว่าไหมฮะ
หนูก็ทำอยู่ตลอดอะคุณ
ทำอะไรผมไม่เห็นคุณทำงานเลยวันๆเนี่ยเดินไปเดินมาแล้วก็นินทาคนอยู่นั่นแหละ และอย่างแรกเลยนะคุณช่วยไปเอาไอ้กิ๊บที่มันอยู่บนหัวคุณเนี่ยออกสักทีได้ไหม เห็นแล้วมันขัดหูขัดตามากเลย
คุณซัน
อย่าให้ผมเรียกชื่อจริงคุณนะคุณวีรศักดิ์
วีรศักดิ์ไม่ยอมเรียกแบบนี้ได้ยังไง
นางแชมเปญเป็นไงเรียบร้อยไหม
นี่นางโป๋ ฉันอยากจะให้แกเห็นหน้ามันเหลือเกิน ฉันด่าวันนี้หน้ามันซีดเลยนะแล้วเนี่ยประธานโรงแรมเรียกมันไปสงสัยเนี่ยคงเรียกมันไปด่าแหละ ฉันว่าเราตามไปดูกันดีกว่าไหม
เออดีป่ะ
สวัสดีค่ะ
อ้าวเปิ้ล มาเลยลูกนั่งสินั่งสิเปิ้ลมาแล้วเหรอลูก
ลูกสาว ตายแล้วเมื่อกี้ด่ามันไว้ซะเยอะเลยตายเลยตายตายตาย
นั่นดิแก ทำไงอ่ะจะโดนไล่ออกไหมเนี่ย
เป็นไงบ้างอ่ะมาฝึกงานที่นี่โอเคไหมอ่ะคิดว่าพอจะดูแลแทนพ่อได้ไหม
ก็โอเคนะคะ เปิ้ลได้มาฝึกงานที่เนี่ยทำให้ ได้เรียนรู้อะไรอีกเยอะเลยค่ะ
เก่งมากลูกพ่อนี่ <laughs> ทีนี้พ่อก็วางใจนะ
ฉันว่านะฉันชิ่งก่อนดีกว่า
อ้าวเธอสองคน มานี่มารู้จักผู้จัดการคนใหม่เขาหน่อยเร็ว มานี่หน่อยเร็วจะให้รู้จักกับผู้จัดการคนใหม่เขาลูกสาวผมเอง <laughs> ต่อไปจะให้มาดูแลที่นี่แทนแหละ <laughs> เออ มีอะไรก็แนะนำกันหน่อยนะ <laughs>